สองเดือนครึ่ง
เอาครับพี่น้องมื้อนี้
กำลังงามพอดีสองเดือนครึ่งพอดี
ต้ม ต้มไก่ครับ
ขอยเอามาขาวๆเด้อ
ต้มไก่ต้มไก่
ยินบอก ขอยเอามาขาวๆเลยอ่ะ มือยังแม่ไหวเด้อ
ต้มไก่ห่อนๆสดสดห่อนๆครับผม
ถาม
อันนี้โครงไก่เนี่ยต้มโครงไก่พอดีโครงไก่ปั้น ของไอ้ไส้เพิ่นบอก
ถามแม่ไหวเลย
เพิ่นอยากสดห่อนๆมื้อนี้ก็ได้ต้มไก่นะมื้อนี้นะ
ถามมาเลยจะขายให้เขาจะบาท
อ่ะ พี่น้องครับอันนี้ใช้ใบมะกรูด
ฮะ จะขายคนนี้จะบาท
แล้วก็พริกก็ตำใส่น้ำพริกแห้ง ใบมะกรูดตะไคร้
จะขายคนนี้จะบาท
ใส่ตะไคร้ใบมะกรูดบักพริก
ถามแม่เลยวะ
โอ้สีสันพี่น้องเอ้ย ป๊าด
มันบอกไงถ้าเกิด
โอ้โห
เอามึงแมวมาส่งให้มันก็ได้ฮันเลยก็ได้เนี่ยกูจะมาสลิงงูไว้ไปใส่เบิดวะ
มันจะแซ่บไปดิสีสันแบบเด็ดเลยนะครับ
โอ้ยมี
อะไรก็เสียว่ายังก็ มันชื่อต้มยัง ต้มสมปีสมปุย มั่ว เนาะนี่แน่
แซ่บเสยวะ
โอ้แซ่บเชยวะโอ้ เนี่ยตำนานคือตำนานครับเชฟผมกลับมาแล้วก็อร่อยที่เก่าละ เพิ่นว่า คือว่าละ
ถ้าใจแซ่บบ่ต้องเป่า
ฮะ ขอแบบพอแซ่บดีกว่าซะนะ โอ้ ได้ของเพิ่นอยู่ได้อยู่ พอพอได้อยู่ โอ้ จะเน้นใบบักกูดให้เรา อ่ะสีสันเนาะพ่อแม่พี่น้อง ไปกินแบบง่ายๆ กินง่ายอยู่ง่ายตามสไตล์แบบทีมงานครับ บางคนว่าเอ้ยเฮ็ดกินทุกมื้อสุเว้น จริงอ่ะถ้าเฮาซอยกันเฮ็ด
โอ้ยพลาเนาะ
ขาดค่า เจ้ามันคนบ่
คาเนาะ
อะ
คาเนาะ
เออเจ้าบ่มีคนบ่มีค่า อ่ะพี่น้องเนี่ยเขาเรียกว่าความสามัคคี ความ พร้อมเพรียงเฮ็ดหยังมันก็ สำเร็จแล้วก็เร็ว แล้วก็ แซ่บอร่อย คือว่าอย่างที่แล้วว่าซอยกันเฮ็ดกันคนละไม้ละมือมันก็ได้กินเร็วนะครับบ่ได้ถ่ายไปว่าผู้นั้นผู้นี้เฮ็ดหยังนะครับแต่ว่าถ่ายเป็นแบบ อ่าเห็นๆกันเลยว่าเออเฮ็ดหยังเมนูหยังเท่านั้นล่ะครับแต่ว่า เฮ็ดแต่ละมื้อแต่ละเว็นก็จังซี่ล่ะครับ มันเป็น ความน่ารักของทีมงานนะครับเฮ็ดอยู่เฮ็ดกิน อ่า กะ อ่ะ เดี๋ยวกินเผื่อเนาะอันนี้ถ่ายเป็น แนวทางเด้อบ่ได้ถ่ายอวดถ่ายอ้าง เขาเรียกว่าถ่ายกระตุ้นต่อมอยากผู้ใดบ่อยากผู้ใดหิวข้าวบ่อยากข้าวหิวข้าวหิวข้าวหิวน้ำอาจจะเปิดมาพ้อคลิปนี้ หรือมันอาจจะเฮ็ดให้เฮามีแรงบันดาลใจไปกินข้าวหรืออยากเฮ็ด หรืออยากทำกินครับ ก็ถือว่าเป็น โอ้ยบ่เป่าเลยตัวนี้
ปานสดเลย
บ้าบ่ก็ดิ้นกูก็ไปเท่าตัว ก็สิเอาตัวเมากินขี้ได้อยู่ก็กินบ่ได้เลย โอ้ยตาย
แสดงว่าบ่เมา ใส่ใส่แบบแบบ บ่เมา
ขากูตัวนี้อ่ะแต่
จะเฮ็ดคือไอ้นกปากห้างไหมเดี๋ยวขอกอง
บ้าบ่
กองลงไปเลย
อ่าโอเคครับเดี๋ยวกินเพื่อกะจะประมาณนี้ครับเป็นความสนุกสนาน
นี่ เดี๋ยว
ทำมาหากินครับผม
จังหวะก็